การเก็บส่วยของลัทธิอิสลามมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ ยุคปัจจุบันก็จะเป็นการเก็บค่าธรรมเนียมตราฮาลาล แต่สมัยโบราณก็จะเป็นการจ่ายเงินนะคะ
ต่อไปนี้ฉันจะสรุปย่อแบบเข้าใจง่ายไม่เกิน 5 นาที ประวัติของศาสนาอิสลามได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 1,400 ปีที่ผ่านมา ดิฉันขอรับรองในความตื่นเต้น เริ่มจากนบีมูฮัมหมัดอ้างว่าได้รับการสำแดงพิเศษ จากทูตสวรรค์กาเบรียล ให้เป็นศาสดาคนสุดท้ายที่มาทีหลังศาสนาคริสต์ ถึง 600 ปี ในช่วงแรกประกาศที่มักกะในถิ่นกำเนิดของตนเองเริ่มจากเพื่อนคนสนิทคนใกล้ตัว ใช้เวลาถึง 12 ปี แต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก มีแค่ครอบครัวกับเพื่อนมาเชื่อเท่านั้น ใช้เวลานานมากถึง 12 ปี นบีมูฮัมหมัดเลยตัดสินใจไปประกาศยังแหล่งธุรกิจ ที่มีคนยิวอาศัยอยู่เยอะๆก็คือมาดีนา โดยคิดว่าถ้าคนกลุ่มนี้มาเชื่อ คนของฉันก็จะมาเชื่อด้วยเช่นกัน นบีมูฮัมหมัดได้นำพระคัมภีร์เดิมมาใช้ก็คือก๊อปปี้เพื่อชักจูงคนยิวให้ยอมรับในศาสนาอิสลามง่ายขึ้น ให้เขาคิดว่าอัลลอฮ์อิสลามก็เหมือนกับพระเจ้าของคนยิว เราจึงพบความคล้ายคลึงกันระหว่างศาสนายูดาห์กับอิสลาม เช่น คนยิวไม่กินหมู มุสลิมไม่กินหมู ยิวอธิษฐาน3เวลาต่อวัน มุสลิมละหมาด5เวลา ยิวอดอาหารอธิษฐานในยมคิปู มุสลิมถือศีลอดในรอมฎอน ช่วงแรกกุรอานและนบีมูฮัมหมัด ได้กล่าวถึงชาวคัมภีร์ก็คือคริสเตียนยิวไว้ดีมากๆ นบีมูฮัมหมัดนำสารไปประกาศกับคนยิวที่มาดีนาเพื่อให้คนเหล่านี้เข้ารีตอิสลาม โดยใช้จุดความเหมือนกันมาชักจูง มีการเรียกชื่อชาวคัมภีร์ อ้างความเหมือนของสองศาสนา แต่คนเหล่านี้ปฏิเสธ ไม่เชื่อว่านบีมูฮัมหมัดอิสลามเป็นศาสดาคนสุดท้าย นี่จึงเป็นจุดที่นบีมูฮัมหมัดได้ใช้ไม้แข็ง ด้วยการบีบบังคับให้คนเข้ารีตอิสลาม ฆ่าคนยิว ใครไม่เข้าอิสลามก็ไล่ออกจากพื้นที่ ในช่วง 12 ปีแรกนบีมูฮัมหมัดประกาศศาสนาเชิงจิตวิญญาณ แต่หลังจากนั้นเป็นต้นไป ก็จะออกไปในทางศาสนาบวกการเมืองการปกครอง เริ่มต้นที่มาดีนาเมื่อถูกคนยิวปฏิเสธ นบีมูฮัมหมัดเป็นทั้งผู้นำกองกำลังทหาร เริ่มทำสงครามยึดครองขับไล่ไปเรื่อยๆ ในยุคอิสลามคนยิวและคริสเตียนเป็นพลเมืองชั้นสองและคนอื่นๆ ถ้าไม่อยากตายกรณีที่ไม่เข้ารีตอิสลาม คนเหล่านี้ต้องเสียส่วยค่าคุ้มครองให้กับอิสลามที่เรียกว่าจิชยา มีสองทางให้เลือกคือเข้ารีตอิสลามหรือจ่ายภาษีค่าคุ้มครองในฐานะผู้ต่ำต้อย ยิวและคริสเตียนประกอบพิธีทางศาสนาได้ยากมาก เช่นคริสต์ตีระฆังไม่ได้ ยิวเป่าเขาสัตว์ไม่ได้ ห้ามอธิษฐานในที่สาธารณะ ห้ามขยายตัวสร้างที่ประชุมใหม่ๆ เช่นคริสตจักรหรือวิหารยิว ถึงเวลาจ่ายส่วยเขาจะมีพิธีในตัวเมือง คนยิวต้องคุกเข่าลงเวลาจ่ายเงิน กรณียิวและคริสเตียนสำหรับผู้ที่จ่ายเงินค่าคุ้มครอง ก็จะมีป้ายคล้องคอให้สวม เป็นพลเมืองชั้นสอง ยิ่งอิสลามขยายตัวเติบโตเติบใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ คนมากมายก็จะกลายเป็นพลเมืองชั้นสองมากขึ้นเท่านั้น คนยิวจะมีชุดเฉพาะให้สวมเช่น ยิวจะมีสัญลักษณ์ดาวเหลือง6แฉก หลายคนอาจคิดว่ามาจากเยอรมนี แท้จริงแล้วเริ่มที่อิสลามประเทศอิรักในศตวรรษที่ 9 เพื่อบ่งบอกว่านี่คือคนยิว เวลาเดินตามท้องถนนจะแยกแยะได้อย่างชัดเจน อิสลามเริ่มยึดครองพื้นที่ไปเรื่อยๆจนถึงกรุงเยรูซาเล็ม คริสเตียนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มถูกสั่งห้ามไม่ให้ตีระฆัง ในปี 1090 โป๊ปแห่งโรมเรียกร้องให้ชาวคริสต์ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อยึดครองกรุงเยรูซาเล็มกลับมาและปลดปล่อยชาวคริสเตียนให้หลุดพ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหง จึงเป็นที่มาของสงครามครูเสด